อีกก็บ่มีแล้วเนาะบัดนี้ ไปหาหยังมาล่อเอาเงินคนอีก
มันมีปลานะสิมันมีปลา
ครับ สองตัวสามตัวครับ
เอาโทรศัพท์ด้วย
นั่นนั่น
นี่กับลูก สองตัวข้างในมัน
โอ้กดบ่ทันนะครับกดได้บ่ทัน วันหนึ่งบ่ถือไปหลายบาท <laughs> วันนี้ถือแล้ว แต่ก็เป็นปลา
แต่ว่า
ว้าวระวังนะพุ่นนะบานเนี่ย ประเทศไทยบ่บานเนี่ย
ปลา ที่แป้งครับผม กำลังเกาะอยู่เทิงๆ
ว่าจะได้นะอึ้งแต่พุ่นแบบนี้ อย่าว่าได้เถอะมันขาดเด้อนั่น ว่ามองขาด ย่านว่าได้ มันอยู่ขาดว่ามองขาด นี่ อึ้งจัดการดู เอา ได้เลย ชื่อผมขาดพอดี
จัดการวะติ
ค่ะ เอาแจ้งกิวขอบคุณค่ะ
กองเชียร์อยู่ทั้งบุญหลายหลายครับผม
ยอดสะแบงพลิ้วในสายหมอก นกออกจาก
ครับผมก็สวัสดีครับพบกับผมเป๊กอิสานในต้อยนะครับ
ว่าเนี่ย
วันนี้ก็มาเบิ่งบนยกสะดุ้งครับโอ้ยคุณครับ โอ้บาทเนี่ย
ท่าทางนะดันปากเข้าให้จำ
ซุ้มนี่แสดงว่ามันมาเป็นหมูนี่เนาะ
ดงเดงดงเดงอยู่ครับผม เอา
ดันปากให้จำแล้วกำขาดเลยจ้า อีกครั้งนะจ๊ะนี่ฮะ
นี่ครับนี่ครับ
ต่างนะฮะจากตัด
น้ำหม้อนะครับอยู่ลงมา แห้งเติบนะครับเพราะว่าน้ำหม้อนี่มาหลายแล้ว ใน
ดันปากให้จำเลยนะ
เป็นว่าในอำเภอนะครับอยู่ในอำเภอศรีบุญเรืองนี่ก็ท่วมแล้วนะทางปุ่นก็ได้เฮ ทางพี่ก็พอได้ถือพอได้เก็บครับผม เด็ก <laughs> เด็กตัวหนึ่งครับผม
อย่าเพิ่งไปง่ายได้ไหมไง ครับ กำลังถืออยู่นี่
โอ้มีแต่ปลาอันนี้ปลาตะเพียนน้อย นี่ครับ เกาะสะดุ้ง ทั้งพุ่นกระถือกทั้งพี่กระถือกครับ
ตอนนั้นตัว เปิดเพลงให้คนเต้นตอนนั้นตัวเนาะ นั่นมันแหม
รุ่นนำกันครับ
โน้ตมาดูอีกทีนึงดิที่ฐานได้ป่ะเนี่ยเอา
อ๋อติดอยู่พี่
ต้องจับนี่จับกั้นขึ้นมาเลยไม่ต้องตั้ง
ปีน
โอเค เอาไหมบอกแล้ว แอคชั่น กดปุ่มเพื่อยืดยาวนะจ๊ะให้ลงล็อกลงรู นะ น้องยืดยาวได้3 เมตรลงล็อกลงรูแบบนี้ ตัดหนีบผลไม้ต่างๆนะฮะ เอาใช่อยู่ นะฮะด้าน ตัดผลไม้ต่างๆเลยตัดกิน ตัดกินข้างทางจะดันปากน้องเข้าไปนะจ๊ะมือจับแล้วมือคีบมาแบบนี้เลย สะดวกสบายไหมจ๊ะวันนี้กับกรรไกรรุ่นนี้ความยาว3 เมตรนะจ๊ะ ด้ามเป็นอลูมิเนียมใบมีดเป็นเก็บไว้
นี่ครับ นี่ก็ หัวตะเถือกพุ่น
พอใช้เสร็จหน้าหัวกำลังตลาดกำลังทอดมา
กองเชียร์อยู่ทั้งพุ่นหลายหลายครับผม กองเชียร์หลายอาจจะบ่คือปานใดนะครับมา ลุ้นฟังพี่ล่ะครับก่อนนะ บัดนี้ฟาวครับผม
ไปหาหยังมาล่อเอาเงินคนอีก
มันหนีป่านะสิมันหนีป่า
ครับครับ สองตัวสามตัวครับ
ยามเลยสิขึ้น
เดี๋ยวมุมนี้หน่อยดิ
อาจจะบ่โดดปานใดครับแต่ก็ส่งไข่
ยายส่งขาดากแล้ว ยายเลิศก็ถือดีดี พุ่นล่ะ ถือบาทละหลายคือหยังนี่
ก่อนใช้งานทุกครั้งนะฮะ
เชื่อยาย จักเซียนนี่ โอ้ยของนางคือสิบ่ได้ดอกรุ่นนี้เพราะว่าของนาง3 เซน
อยู่ในข้าวมันเป็นไฟ
ว่า เอานักสืบปลาใส่กับบ่ใช่ปลาใส่
นี่ก็ยังยกอยู่เนาะยังบ่ทันได้ค่ำครับ
น้ำลายๆอยู่เลย
ทันได้ค่ำทันได้มืดยังถือว่า ได้อยู่เรื่อยๆนะครับถืออยู่เรื่อยๆเอามาแล้วโตหนึ่ง ปลาสร้อยน้อยนะครับ
สองเซียนบัวคอยเอาไปคือดีไม่ใช่ดี แต่แม่นขาประกบคือบ่เอาไปคือเอาแต่ด่างมันไป คุณไปหาหยังรู้ ส่วนยามบ่ได้ประกวดปานางบ่มา แสดงว่าข่อยสิฟ้าวเด้นี่เนาะคันตามเต็นท์เนาะ
เฝ้าหรอ ข้าวยังไป
ฮะ ไอ้ของอีเลิศเป็นกระทายมัน มาปีนี้ ปีนี้พร้อมกับปลา ม่วนมาบ่ผาดแม่ของ
ไม้ต่างๆนะจ๊ะเวลาจะหนีบน้อง
เด็กตัวนึงเอาเนี่ย
ไปแบบนี้นะจ๊ะ
บ่เอาเด็ก บ่เอาเด้ ขาวผู้เบอร์อยู่
น้ำใส่เนาะ
ขาวผู้เบอร์อยู่ดักดักอยู่
ยายอยู่หนทางหม่องใกล้ๆ
มีเสียงกองเชียร์นะครับหลาย
เอาไม่บ่แม่นหม่องนั่นแหม่
โอ้ยมันสิแล่นไปทั่วซะเดี๋ยวนี้ ก่อใหญ่ๆมันก็สิแล่นขึ้นหมดทั่ว
สนุกสนานกันไปครับผมจนที่เฮฮา เอาค่าสะดุ้งอยู่ฝั่งพุ่น
ขัวมันเห็น
เห็นแต่ปีกายนี่มันว่าสิลงไปทางโยกหม่องกอไผ่น่ะ มันนี่ดำคืออยู่ควงครึ่งหนึ่ง
อันนี้คือการย้ายนั่นว่ายายวงว่าแต่ว่าบ่เห็นหางเด้เห็นแต่หัวทะเลทะเลทะเล ข้ามไปกอไผ่จังซี่
เอาอ่อนวอนเพิ่นให้เพิ่นขึ้นเพิ่นก็บ่ขึ้นตินก
อันนี้ฟ้าให้เพิ่นขึ้นถอนบ่ทันได้ถือ
เออ ทำกัน พูดน่ะอีเลือดมันได้ครับ
ปลาเอาขึ้นเจียกเสียแล้วไง
เอาไปปล่อยเทียนเลย ปล่อยตาย
ไปปล่อย700อีหลีติ
โอ้ยปล่อย
ปล่อยปลา
ปลาน้อย700มาเต็มถุงนี่เลย
บ่เต็ม
ของข่อยบ่ขาย
โอ้ยก็เต็มถุงนี่มันก็พูดแล้วถุงมัน
เปลี่ยนหน่อยนะครับ
น้อยแล้ว
แต่ว่าหมออีเลือดตัวใหญ่อยู่ด้วย เอาสะดุ้งมันยกไล่ยก แล้วลองดูล่ะ เอามาลง มันไหลอยู่
ฟังสะพุง
แต่ละตัวแล้วครับตอนนี้
ไป
วันหนึ่งช่วงถือมันเป็นกลุ่มเป็นหมู่อยู่นะครับ
ต้องข่อยว่าแม่นของเจ้าสามารถ
อ่ะน่ะดิ้นมาแล้ว ดิ้นมาแล้วปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อยครับผม ปลาน้อยเพิ่นก็ไปปล่อยสระนะครับ น้อยอยู่กินบ่ได้ก็ให้มันใหญ่สักวันละครับค่อยกินเนาะนะครับ
โอ้ยมันสูงเองมันสูงมันน้ำมันสูงขึ้นมา
แสดงว่ามันต้มไว้สิบ่แม่
ต้มวางแต่
ต้มว่าน้ำท่วมทางไปเก็บเห็ดบ่ได้
เอ้ยบ่สูงเลย
โอ้แสดงว่ามันต้มไว้นี่เนาะ บ่แม่นเปียเหรอนี่ข่อย
ก็สิเปียตัวเขาต้ม
ต้ม
หลังจากที่ช่วง ช่วงหัวไอ้อิหยังก็ช่วงบ่ายนะครับ ออกลองออกไปเบิ่งอยู่อั่น บ้านหนองอูนะครับมันก็ถูกอยู่ครับผมบาทละ หลายอยู่เพราะว่ามันเป็นไอ้ปลาซิวแก้วนะครับ อันนี้มายกปลาสร้อยปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนน้อยปลาสร้อยน้อยนะครับ ดิ้นอยู่2ตัว3ตัวนะครับ ตัวนี้ท่านได้ออกไปทางไกลนะครับน้องก็อยู่ใกล้ๆบ้านกันครับ น้ำหม้อน้ำพองกันครับผม
ผลไม้อยู่ที่ลึกนะฮะด้านกลางเข้าไปอย่างนี้นะ
จ้ะ แม่นบ่
ติด นะครับตึงอยู่ทั้งออก
มันลวดเนาะพอดี ตะกี้เขาลงไปซีเป็ดทุกคน ซีเป็ด ปรากฏ ได้เห็น มามัน กองหลายตึงน้ำ
ตกค่ำมาแลงมานะครับอยู่ได้ก็อยู่ นะครับ ถ้าอยู่ได้ก็ต้องมียากันยุงนะครับโอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็ยุงหลาย โอ้ของ ปลากระถึกสะดุ้งกระของครับ
แต่เดี๋ยวเศร้าเห็ดเงี้ยแล้ว ตะกี้เห็ดเงี้ยอาทิตย์ที่เดือน ไปซิดอยู่หมอง น้ำขึ้นนั่นสินะ
เอาอุ้ยเกาะอยู่ทางนอกเกาะอยู่ทางนอก
นี่คือคิดว่ามืดเป็นวัดว่าสิกุ้งปรากฏ เอาลง3ขั้นซิดว่าได้แต่2ขั้น ปลาไหลครับ
มาทางนี้ กันนี่ก่อน ความยาว4 เมตรนะ เมตรวะ เวลายืดยาวได้4 เมตรนะจ๊ะสามารถไปตัดกิ่งไม้ต่างๆ
ข้างในมัน
ครับ มือกำปาก
โอ้กดบ่ทันนะครับกดได้บ่ทัน วันหนึ่งบ่ถือไปหลายบาท <laughs> วันนี้ถือแล้ว แต่ก็เป็นปลาไอ้อันนั้นครับปลาซอยน้อยปลาตะเพียนน้อยนะครับ
ยาวยาวคิ้วหวานฟังเลย หวาน
เอาหนึ่งสองอึด ว่านคือมิด จอยนี่
มีอยู่ครับ
เอาหายขาดไปแล้วว่ะตัวนึง ฟองขาดเอาไปหางูมาไหม ฟองย่างดี น้ำดีว่าอะไรต้องแกง น้ำแห้ง แกงละไงอยู่ เอายายไป เอาปล่อยเอา มันยังได้ที่ยกวางไว้มันวางบ่ได้ เอามาเอา มันยังมาแล้วหรือ บ่มีบ่มี พุ่นว้าพุ่นอ่ะ <laughs> สลิดสองแม่เลยเนี่ย
แต่สลิดครับตอนนี้
ได้เด้อ จะได้บ่สองแม่แล้วเด้อ
ปลาโบโบได้สะดุ้งมาตั้งแต่
กวนหมู่ติ ตัวปลาสูตรกวนหมู่
นี่ครับ
เพื่อนได้สลิดตรงแรงพุ่นนะโอ้ตัวบักไงบ่เนี่ย เสียอย่าออกเนี่ย เออ อายุอาญาปวดติโอ้ย
โอ้
อาดลาดไปจ้า
นะครับ ตัวใหญ่ก็เต้นแฮง
เอาปะเออ ไปอีก ผู้ใดก็เอาเถอะ โอ้ยไรหัว โอ้โดดกี่พ่อเอา ของหลาคือปโดดของเจ้าคือได้โดดปะ นั่นได้อยู่ เอาแวดไว้แวดไว้ มันมืนเนี่ยยังสิ ได้ก็เก่าอยู่นั่นละ ว่า อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ดีดอก มันมืนนะถือว่ายังใกล้เจ้า มันก็ยังยืนบ่ได้
นี่ครับ นี่อยู่ในสะดุ้งแล้วครับ พอได้เก็บ บรรยากาศยามแจ้งก็สิปลาเขาออกไปได้หลาย ทิศหลายทางนะครับ ขึ้นอยู่กับความสามารถที่ มีผู้หาได้นะครับ บางคนก็ไปยกอยู่นำปลาคอจั่งซี้แหละครับบางคนก็ หายกนำไร่นำนานะครับ นั่นนั่น
แม่กับลูก สองตัว เอาฟิวกัน ฟิวกับตัวบักไง โอ้หยุดหยุด
เทื่อละตัวสองตัวก็ยังดีครับผม
อุ้ย หยุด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 ตัวใหญ่อยู่ใครพร้อม เอาคือหาปลางางสั่น ถือเอานะพ่อ
เอาถือคือเก่า ทั้งต่ำมันต่ำ
เออ
พูดปลาทั้งคู่เต้นผักขาลงเลย
พูดอ่ะ
ยังลงมา เอามันมาแล้ว
โอ้ที่ โอ้ยผู้เฒ่าแฮงดีผู้หนุ่มเนาะเปิ้นน่ะผู้หนุ่มผู้เฒ่าผู้หนุ่ม พูดอ่ะพูดอ่ะสาม
เหลือให้อยู่เว้ย
เออเหลือให้อยู่อันนี้ใครดูยืดจับอยู่น่ะ หนึ่งตัว พูดอ่ะว่าท่านพูดอ่ะ พูดอ่ะอุ้ยหัวมันบืน เอาพ่อเอาอุ้ยไปท่วงไปอยู่ทั้งขวบพาลูกเอาข้างล่างเปลี่ยนนะแม่ เจ้า ตัวใหญ่บัดไปแล้วทั้งขวบว่าดิเป็นตัวน้อยบัดอยู่ในหนี ถ้าจะไปเบิ้งตัวใหญ่บืนไร แม่ลูกเอาก้อนเลยเดี๋ยวก่อนเนี่ย
เอา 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 ตัวหนึ่ง
เอาสู้กับพ่อต้องให้สัญญาณกันพ่อผู้เดียว เอาไหมเอาไหม เขาพอท่อ เอาไหม คือบ่ได้อยู่ในสะดุ้ง ขาบ่ทอมูเหรอขาดกันทั้งที่
ค่อยเป็นค่อยไปนะ
ถ้าเป็นค่อยไปแล้วแม่ติ
เริ่มเยอะมาเริ่มได้เทื่อละตัวแล้วครับตอนนี้
ได้มาค้อนเลยมีหยังกันกินข้าง
จ้าเอาขอบคุณค่ะเอาเลยพ่อ เอาพวกคาศอกแล้วมันสิถ่วมเฮาละเต้ยนี่พ่อ มันสิเซาโตนแล้วเด้นี่ สิเต็มแล้วเด้นี่บาด พาบ่ถึง รุ่นนี้ยังกันอยู่สองเขา
พู
ดอ่ะ อ้างะ บ่ขอให้กับงา
เขามาคือเขาเสียมาทั้งเทิง
เสียมาเปียกว่า มันบ่หายปางงานแบบนี้เอาไม้ก็มัน
พวกเขาก็ได้ดูคือเก่าละ เขาปัดมา
หายปางงานเหรอแม่
ดูกันไปมายาวๆ จังซี่แหละครับผม
บ่คมบ่ได้บ่บันไปแล้ว
มันปลาซิวมันก็ว่าหมู่
ขึ้นของมันก็ขึ้น สีขาว
สอบครับ
เนี่ย งานแบบว่า
ไปมา
ว้าว แล้วมันก็พูดละบานเนี่ย
เป็นโคกบานเนี่ย
ประเทศไทยบ่บานเนี่ย
สาม เอาแต่มันห่างหลายอ่ะ
ปลาอีแป้งครับผม กำลังเกาะอยู่เทิงๆ
ว่าจะได้แม่อึ้งแต่คุณแม่เตี้ย อย่าว่าได้เถอะมันขาดเด้อนั่น ว่ามองขาด
ตีกันง่าย
ย่านบ่ได้ มันอยู่ขาดกลัวมองขาด
ตั้งหลักดีๆที่หลายมันต้องถึงมาเก่า
นี่ เอื้องจัดการดู เอา ได้เลย
น้ำขึ้นอยู่นี่เลยเนาะ
ชื่อผมกาดคนนี้
จัดการวะติ
ค่ะ เอาแจ้งกิวขอบคุณค่ะ
โอ้ตะบุญไปใช้ตะบุญ
ตะบุญพยายามด่างแล้วย่านด่างไปนะมัน
นี่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ เย้
นี่ติดตกน้ำ
มาเด้อ เอาพี่
แต่ตกน้ำ
ค่ะ นอนยังไงอีกในวันเนาะพ่อ อีเปิ้งเนี่ย
มัน
เอาไปเลยที่ไป
เอา
เอา นั่นส่วนตัว คือมีจัดโอ้ยไปเขาพุ่นหมด ลูกคือพ่อมาได้อีกแล้ว โอ้ยพ่อนี่เนี่ย เป็นไง เอา ของแท้ของแท้ เอากระดีก็มันพร้าวได้เหรอเฮ้ยเหนื่อยอึ้ง แล้วก็พ่อใหญ่หุ่นบุได้ละใส่ด่างแล้วได้ซีโตหนึ่ง โตท่านมันล่ะ ว่า
เอา
ปึ๊บ อ้าวลูกคือมิดแค่ละบาทนี่
ว่า มิดกับมิดน้ำกันสิ
กินข้าวบ่ละฮึ ช่วยเหรอ
กลิ่นดอกลำดวน
ลูกว่ามีจักตัวพ่อได้สองคนไหม
ยามเศร้าหอมลอยตามลม ชื่นใจคล้ายกลิ่นเส้นผม ของคนงามยามเชยชิด